เด็กชายอดัมจอมซนนะคะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะ พี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่าน <laughs> เราก็เล่นในสวนกันนานพอสมควรแล้วนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง กินน้ำฝนเหรอลูก น้ำฝนไหมครับ นี่คือน้ำฝนอันบริสุทธิ์ กินเลยขันบยาน มาเลย Andere Seite bitte mal ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นสัก5 นาที10 นาที ไม่เอาเยอะค่ะ เพราะว่าวันนี้มีนัดเนาะ นี่นะคะ เช้าๆนะคะ เมื่อเช้านี้น้องมานั่งแล้วนะคะ พี่น้อง น้องมานั่งแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เวลาลงมาแล้วก็ไม่ได้เอากล้องมาด้วยเนาะ สำหรับสวนนี่มันก็ยังไม่มีเวลาทำมากนะคะ ก็จะรกๆประมาณนี้เนาะ เสร็จ เราก็จะทำรั้วนะคะทำเป็นราวรั้วนะคะ พี่น้อง ให้น้องได้วิ่งเล่นนะคะ อีก2 อาทิตย์เราก็จะไปรับเอฟานะคะ อีก2 อาทิตย์ก็จะไปรับมานะคะ อีกเจ้าตัวหนึ่งนะคะ ตัวเมียค่ะพี่น้อง สวัสดี1 ล้านดวงใจนะคะ Hello Guten Morgen Good morning everybody ทักทายได้นะคะพี่น้อง อันนี้พื้นที่หลังบ้านนะคะ พื้นที่สวนหลังบ้าน เด็กชายกำลัง ดมกลิ่นดูหาอะไรนะคะ เด็กชายอาดัมจอมซนนะคะ อาดัมฟอนฮกดอบนะคะ แล้วเขาก็มองนะคะ อุ้ย ไปแล้ว ไม่ได้เอาอะไรมาล่อน้องเลยนะคะ <laughs> อาดัม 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 สวัสดีครับ Komm, ich will, dass du dahin. Siehst du? Was ist das? Was ist das? ไปแล้วนะคะ ขว้างหินให้วิ่งตามนะจ๊ะ <laughs> โตเร็วมากนุ้ย จะ8 กิโลแล้วมั้ง ไม่ใช่จะโตกว่าน้องที่บ้านแล้วเหรอ โยนหินนะคะ โยนหินนะคะเมื่อกี้ เขาไม่ได้กลิ่นอาหารนะคะ เพราะไม่ได้เอาอาหารลงมาด้วยเนาะ ยังปรับปรุงสวนไม่เสร็จเลย ตรงไหนที่มันเป็นหลุมๆ เราก็เอาดินปลูกหญ้าปลูกดอกไม้มาโปะเนาะ หนูพันธุ์สวัสดีจ้า พาลุงมาทำธุรกิจนะคะ เขาไม่ยอมทำเลย ก็เลยวิ่งเล่นอยู่ก็เลยนึกได้ก็ทำซะ สุกัสหนักกิโล <laughs> นุ้ย อันนี้8แล้วนะ8 9จะ10แล้วเนี่ย คุณพรพิมลสวัสดีค่ะ มาดูเด็กชายอดัมจอมซน ตอนแรกทำคลิปเฉยๆ <laughs> 7 โลเหรอเขา นี่เขา6 กิโลครึ่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ โตเร็วมากแบบทุกคนเห็นนี่ต้องตกใจเลยอะ แบบว่า <laughs> สงสัยจะต้องเหมาเครื่องนะคะ เหมาเครื่องที่ บรรทุกม้าเนาะ นู่นนะคะ เมื่อวานทำรั้วเสร็จ ตอนที่ทำรั้วยังไม่เสร็จเนาะ หินตรงเนี้ยค่ะ 2ก้อนเนี่ย กระโดดข้ามนะคะ ตัวเล็กๆนั่น นั่นทำธุระแล้วค่ะ บังด้วย บังด้วย เอาออกไกลๆหน่อย น่าอาย <laughs> แม่อาจสบายดี มาดูน้องอดัมทำธุระ <laughs> ตอนแรกก็จะพากันไปข้างนอกแล้วค่ะ เอาซูมออกไกลๆหน่อย ซูมออก มันใกล้เกินมันน่าเกลียด ตอนแรกจะไปธุระข้างนอกแล้วค่ะ แล้วทีนี้น้องอิดออดเนาะ จะให้นอน ไม่นอน ต้องยอม ต้องนอนนั่งเฝ้ากันนะคะ ไม่ยอมนอนคนเดียว ต้องนั่งเฝ้ากัน พอลุกแป๊บหนึ่งเขาก็จะมองตามแล้วเขาก็ไม่นอนเลย ก็เลยพาลงสวนนี่ค่ะ Come here Come โอ้โห <laughs> วิ่งผ่านไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ นี่ชอบมอง ชอบนั่งแล้วก็มอง มองด้านหลังอะค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นแถวนี้ ยังไม่ถึง 20 องศาเลยค่ะ ช่วงนี้ ยังไม่ถึง 20 องศาเลย นาน หาเรื่องขึ้นบ้านแล้ว หาเรื่องขึ้นบ้านแล้ว อาดัม เสร็จธุระแล้วก็จะต้องขึ้นบ้านนะคะ แต่ไม่ให้ขึ้นบันไดเองนะคะ เพราะว่ายังกระดูกอ่อนยังไม่แข็งแรงเนาะ แล้วก็ จะต้องอุ้มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเช็ดตุ๊ดก่อนนะจ๊ะ มีอะไรค้างคาไหมเนาะ อุ้ยไทย 40 มาเลย มาแบ่งกัน <laughs> <laughs> คนละ10ยังไม่ถึง 20หาร2เก็บมา ฮอก ฮอก ครับ เฮ้ย ให้เล่นบอล จริงๆเทนนิสไม่ดีกับลูกสุนัขนะคะ <laughs> ตรงนี้หนาวจนปวดหัวนุ้ยเอ้ย เทนนิสไม่ดี กับน้องนะคะ แต่ให้เล่นเพราะว่าเขาจะได้ขยับขยาย เขาไม่ชอบคาบชอบกัดหรอกค่ะ เทนนิสมีใยที่เป็นอันตรายต่อฟัน อุ๊ปส์ ไม่ต้องมารักกันขนาดนั้นก็ได้อดัม อย่ามารักฉันขนาดนั้น ไหนล่ะ คุณเธอไปนู่นลูกบอล <laughs> โอ้บาว นึกว่าบวชไปแล้วเนี่ย บวชไปแล้วนึกว่าบวชไปแล้ว เป็นไงมั่ง ขอบคุณทั้ง15ล้านดวงใจนะคะ วันก่อนนะคะ <laughs> วันก่อนนะคะไปเดินเล่นนะคะเหนื่อยมากหลับค่ะ หลับไม่รู้เรื่องนะคะตอนกลางคืนไม่ได้เอาน้องออกมาฉี่นะคะ คุณเธอก็ฉี่ใส่เบาะค่ะก็เลยต้องล้าง ก็เลยต้องล้างค่ะเธอปลุกอยู่นะคะแต่ไม่ได้ลุก ไม่รู้เรื่อง นะ เธอปลุกอยู่ <laughs> ไม่ใช่เธอไม่ปลุก เธอต้องเข้าห้องน้ำทุกคืนค่ะ ก็เลยต้องซักต้องล้างนะคะ เอาแค่10นาทีนะคะพี่น้องตอนนี้ <laughs> ตอนนี้8นาทีเศษแล้วนะคะเหลืออีก1นาทีครึ่งเนาะ เด็กชายอดัม ขี้ดื้อ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เล่นจนเหนื่อยแล้วเล่นจนเพลินแล้วนะ <laughs> อ่ะ ลูกบอลล่วง ลำบากแม่อีก ลำบากที่ฉันอีกแล้วนะคะต้องก้มหัวนะคะ ต้องก้มหัวนะคะ คุณอดัม เหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะพาน้องออกไป แม่น้ำรายค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะพาออกไปแม่น้ำราย ว่าวฝรั่ง แต่ว่าฟังลำ วันก่อนจิบกาแฟคุณพ่อนะคะ คุณพ่อทิ้งแก้วกาแฟไว้นะคะ กินยังไม่หมดก็ไปเลียนะคะ <laughs> นอนไม่หลับนะคะ น้องดีดนะคะ เปิดหมอลำให้ฟังค่ะ มหาลัยชีวิต ของเด็กชายอาดัม ใครเนาะ โอ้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 ไม่ชัด โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัว ไปฟัดกับหมาก่อน <laughs> โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ไม่รู้ว่าข้อความไหนถูกกั้นเนาะหรือว่าของตัวเองก็ไม่รู้ น้องนี่นอนไม่หลับตาแข็ง <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่แหละครับเสื้อแม่ละ จะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อุ๊บเสีย ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ เอ้าเจวาก็มา สวัสดีนะคะ ไป